สวัสดีวัยรุ่นเมากาวทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับ วันนี้เกม Free Fire นะ วันนี้ Free Fire อัปเดตกิจกรรมใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับ ตั้งใจฟังกันด้วยเนาะ ก็กิจกรรมหลักๆเลยก็ตามหน้าปกนะครับเนาะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมก่อนนะครับ ก็ตอนนี้คือกิจกรรมอ่ะ มันเข้าไม่ได้นะ ตอนที่ผมอัดนะครับ เพราะว่าผมติดไปต่างจังหวัดก็เลยมาอัดเช้านะครับ ต้องขออภัยด้วยเนาะ ก็ลงให้ทุกคนเนาะ ขออภัยจริงๆนะ มันเข้าไม่ได้นะครับอ่ะกิจกรรมเป็นอะไรนะครับ ดูนี่เลยนะครับ Sweet Fin in Love นะครับ ก็เป็นไอวอลใหม่เนาะ แล้วก็ skin คู่หูใหม่นะครับ แล้วก็เป็นชุดใหม่เลยนะครับนี่หัวใจตามนี้เลยตามหน้าปกของพี่บอมเลยนะ มันเข้าไม่ได้นะ ก็คือตอนนี้ที่พี่บอมอัดก็คือประมาณตี 4นะครับพี่บอมไปตี 5ไงนะครับ ตามนี้นะต้องขออภัยด้วยกิจกรรมเนี่ยมันเข้าไม่ได้เล่นไม่ได้ต้องขออภัยจริงๆนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ตรงข้างหลังแล้วกันนะครับแต่วันนี้นะครับมีกิจกรรมสายฟรีด้วยนะครับ ก็เป็นกิจกรรม login ใช่ไหมทุกคนน่าจะเห็นกันหมดแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ login รับไม้เบสบอลใช่ไหมนะครับ แล้วก็วันนี้ยังมีกิจกรรมอีกแต่งงานจับคู่เล่นฟรีไอเทมมากกว่านะครับคำอธิบายกิจกรรมหาคนที่ใช่รับไอเทมที่ชอบใส่ UID ของคนที่ชอบ3คนและหาก เกิดคนคนนั้นชอบคุณเหมือนกัน ทั้งคู่จะจับคู่เปิดใจและเล่นด้วยกัน24ชั่วโมงรับไอเทมกันฟินๆไปเลยพิเศษจับคู่แล้วกดแชร์เว็บ รับชุดแฟชั่นถาวร ประกาศรักให้โลกรู้ไปเลย นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ลองดูนะครับ มีเพลงด้วยปิดก่อนนะครับ ก็ให้เราใส่ UID ของเพื่อนนะครับผมก็ไปละ1คนนะครับ ใส่ไปครับตกลงนะฮะ ลงไปนะครับแบบนี้นะครับ ให้เราแบบว่าใส่ UID เพื่อนนะครับ แบบนี้ไปนะครับ แล้วก็นี่เล่นครบ1ชั่วโมง3ชั่วโมง24ชั่วโมง6ชั่วโมง12ชั่วโมงแล้วก็เล่นครบ24ชั่วโมงนะครับผมไม่รู้ว่าระยะเวลากิจกรรมมันยังไงนะครับอ่ะ เวลากิจกรรมก็ตามนี้นะครับ นี่เลยรับไอเทมโอ้ตั้งแต่วันที่8ถึง28โอ้นานนะครับนานอยู่เนาะนานอยู่นะครับก็เล่นให้ครบอะไรประมาณนั้นนะครับผมใส่ไป1คนก่อนละกันนะครับคนที่เหลือผมไม่รู้ว่าผมจะใส่ใครนะครับเดี๋ยวค่อยใส่ละกันนะครับก็ใส่ไปตามนี้ก่อนเนาะ ใส่ให้ครบ3คนนะครับแล้วก็ยืนยันเนาะถ้าเขาจับคู่กับเราถูกนะครับเราก็จะได้ชุดนี้ฟรีนะครับแล้วก็อันพวกนี้ได้ฟรีหมดเลยนะเป็นกิจกรรมของ วันวาเลนไทน์แน่นอนนะครับผมว่านะครับอันนี้เนาะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับโอเคแต่ผมเสียดายตรง กิจกรรมใหม่จริงๆนะครับต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยแล้วก็นี่ครับกาลิเย่เมนนะครับ X กับชุดของ Free Fire นะครับก็น่าจะมีโค้ดมาให้ใส่นะครับเดี๋ยวเราดูกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวค่อยซื้อมาแล้วก็มาโชว์ให้ทุกคนแล้วกันนะครับเข้าไม่ได้นะก็นี่แหละนะครับกิจกรรมวันนี้ที่อัปเดตทั้งหมดนะครับ1เลยนะครับก็เป็นกิจกรรม สายฟรีเนาะก็ที่แต่งงานนี่แหละนะครับ แล้วก็กิจกรรมสายเติมนะครับก็เห็น GM เขาบอกว่าเป็นกิจกรรม ที่มาแบบเนี้ยนะครับมันจะเป็นให้เราสุ่มนะครับหมดเกลือสุดๆก็ 2,000 กว่านะครับ GM ว่าอย่างนั้นนะครับ 2,000 กว่าเพชรนี่แหละนะครับ2,000 กว่าเพชรนี่แหละแต่ผมขออภัยจริงๆนะที่ไม่ได้เล่นให้ดูนะครับนี่